ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat แล้วต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ด้วยนะ เย้ เกมนี้ก็จะเล่นประมาณ คือเราต้องขุด ขุด ขุด ขุดแบบนี้ แล้วต้องกดให้อยู่แบบนี้อะ เล่นไม่ค่อยเป็นแล้ว อะไรอะ ทำไมกดไม่ไปเลย อ้าว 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 นี่ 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 ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประคองให้อยู่ แค่ประคองให้อยู่ แค่ประคองให้อยู่ ว้าว เราได้ขุดภาพมา เราขุดภาพ มีปาร์ตี้สถิติ ชื่อเรื่อง อารมณ์ ตั้งค่าโค้ดเทรด เราจะมาขุดกันต่อนะทุกคน ไปขุด ขุด ขุด ขุดต่อเลย นี่ ขุดแบบนี้ ขุดแบบนี้ ฮึบ อือหือ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นี่ จะลืมวิธีไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ต้องดีๆ นะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ได้ เย้ ขุดได้แล้ว ขุดตรงนี้เลย อันนี้มันจะง่ายสุด ถูกไหม โห ตั้ง 44 ตั้ง 4.4 กิโลแน่ ไปขุดกันต่อนะ เลย ขุดตรงนี้ ฮึบ ฮึบ อย่างน้อย อย่างน้อยนิด หุยอย่าทำให้มันตก อย่าทำให้มันตกหล่น อย่าทำให้มันตกหล่น เออ ได้แล้ว เย้ นิดนึง เย้ 8.2 กิโลกรัม นะ คนนี้น่าโหดนะ เลเวล 12 แล้วเนี่ย ขุดกันต่อ นี่ตรงนี้เลย ฮึบ อู้ อะไร อุ้ย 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 เย้ โอ้ย 30 กิโล โห โหดเกินอะ ตรงนี้เลย ขุดตรงนี้เลยดีกว่า กดขุดยังไงอะ อ๋อ อันนี้ที่ดูดส้วม ลืมดู เอ้า อุ้ย เราตัดหญ้าได้ด้วยเหรอ โอ้โห เพิ่งเห็นนะเนี่ย ทำไมหญ้ามีเนื้อ ทำไมในหญ้ามีเนื้อสัตว์อยู่ เกมนี้เล่นง่ายกว่า Fisch อีก อุ้ย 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 ทำไมชอบหนีอะ มันชอบหนี ตรงไอตัวนี้มันชอบหนี อุ้ย อุ้ย หนูได้แล้ว ได้ กดทำให้เป็นเรื่องง่ายเลย โอ้ โอเค ฉันต้องการขายสินค้าคงคลังของฉันนะ ยูได้กี่บาท 500 รวยมากตอนนี้ อ๋อ นี่ เอ้า ลืมไปเหรอ ลืมไปเลยว่า ต้องไปขุดอีกเหรอเนี่ย แปลว่าเรายังไม่ได้ของที่ดีพอสินะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันยาก เฮ้ย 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 โอเค ยัง โอ้ย โอเค ว้าย โห เริ่มมันอุ่นแล้ว เกมบอย เฮ้ย ท่านี้ไม่ได้นะ ภาพมันจะตัด พูดจริง เฮ้ย อุ้ย <laughs> ได้เป็ดเลยเหรอ แล้วเป็ดมาอยู่ในทะเลทรายได้ไงเนี่ย ว้าย อันนี้ใช่ไหม นี่ นี่ เราต้องค่อยๆ เราต้องค่อยๆ กดนะ ค่อยๆ กด เออ เย้ จิกกี้ โอเค เราจะไปขุดกันต่อนะ ถ้าเราแพ้นี้ โอเค ต่อไป นี่ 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 กดไปเลย โอเค โอเค ได้ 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 ได้อยู่ โอ้ ได้ contact lens ซื้อพวกคุณกับคุยกับคุณเบสัน เภสัชกร คุณเภสัชกร ใช่ไหม เบสันกลายเป็นเภสัชกร อุ้ย 386 บาทแล้วเหรอ นี่เราซื้อพวกนี้มาแล้ว อุ้ย ก็อันนี้มันดูใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เราจะขุดอะไรขึ้นมา <laughs> เก้า ตรงนี้มีของดีจริง อุ้ย นาโนอานียานา อย่าหนี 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 อย่าหนีนะ แอปเปิ้ล ขุดต่อ เดี๋ยวตัดไปตอนให้ เนี่ย อยากไปโลกใหม่แล้วอะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ชาเลตอยู่โลกใหม่เลยนะ สลิด มีเกเก เกเก ต้องมีสลิด สลิดจะมีเกเก เกเก ต้องมีสลิด เกเก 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 ใจดีไม่โมโหใคร เกเกใจดีไม่โมโหใครนะ มา มา ของแร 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 ของแรจะพลาดไม่ได้ อู้ย อยากพวกต้นคริสต์มาส ต้นสนเนาะ ได้ต้นสนเนาะ ได้กระถางต้นไม้ ได้กระถางต้นสน คุณผู้ชมยินเป็นเสียงอะไรครับ ตอนนี้ <coughs> เราเลเวล 6 แล้ว นี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ โอ้โห โอ้ อะ อะ มาดู โอ้ย ว้าย ว้าย เย้ เราจะลองไปขายกัน 300 บาทเหรอ 300 บาทเหรอ ต่อไปเลย ต่อไปเลยเนี่ย ปึ้ง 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 ว้าว อุ้ย สลิดกลับมาแล้ว ตัดภาพมาเพราะว่าจะบอกว่า ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สลิดและซีรีส์ใหม่นี้ด้วยนะ บ๊ายบาย